สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว สารสกัดอินทรีย์นิวเคนาโน ป้องกันโรคพืช และสร้างความแข็งแรงให้กับพืชทุกชนิด
ค่ะ ช่วงที่สองของรายการตลาดวิเคราะห์นะคะ เรากำลังพูดคุยอยู่กับอาจารย์สาครใสกมลกับประธานผู้ก่อตั้ง ดี Network นะคะ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าเป็นการเติบโตที่น่าจับตามองทีเดียวนะคะ ในวงการขายตรง เพราะว่าอะไร เพราะว่าอาจารย์มีประสบการณ์ในวงการเยอะมากและที่สำคัญนะคะ
ครับ
ประสบความสำเร็จอย่างงดงามด้วย โดยเฉพาะปีแรกเราได้คุยไปแล้ว ยอดขาย เจ็ดสิบเอ็ดล้านบาท
ครับ
มีการจัดงานเปิดตัวอะไรไหมคะปีปีแรกเนี่ย
คือปีแรกเนี่ยจะมีการจัดงานเปิดตัวบริษัทนะครับก็เป็นการฟอร์มทีมนักธุรกิจก่อนนะครับประมาณเจ็ดแปด
ค่ะ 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 ค่ะ
เดือนนะครับมาจัดประมาณปลายปีครับ
ค่ะ แปดเดือนปลายปี
อ่าอ่าอ่าปลายปีแล้วก็มีการจัดงานใหญ่นะครับที่
คนถึงร้อยไหมคะ
คนรู้สึก สามพัน กว่าคนนะครับ
สามพันกว่าคนนะคะ
อ่า
ดิฉันแอบไอ้ตัวเลขน้อยเห็นไหม
อ่าคนเข้างาน
สามพันคน
สามพันคนนะครับ
นี่คือถ้าเกิดว่าเป็นวงการขายตรงก็ถือว่าตัวชี้วัดว่าสอบผ่าน
ถือว่าเยอะมากครับโรงแรมไม่คือที่ยืนไม่มีครับต้องไปนั่งข้างนอกกันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
คนล้นเพราะวันนั้นเรามีการแจกของด้วยนะใครไปร่วมงานนะครับเรามีการแจกสินค้าพระเอกของเรานะครับตัวโกริจินนะฮะแจกคนละกล่องเลยแล้วมูลค่า
ค่ะ แจกรางวัล
พันหกร้อย นะฮะ
อืม
เราแจกฟรีเลยให้ทุกคนที่เข้างาน
อืม ค่ะ
นะครับ
ก็กลายเป็นว่าทุกคนก็หลั่งไหลไปร่วมงานกัน
ครับ
อ่า
ครับ
เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
เปิดตัวบริษัทเป็นทางการ
อืม ค่ะก็ถือว่า
นะนั้นปีปีห้าสาม
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานที่สำเร็จ
สำเร็จครับ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เปิดเกมบุกอย่างไร
ก็หลังจากปีห้าสามนะครับแล้วก็ปีห้าสี่เราก็ตั้งเป้าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะฮะจะให้เพิ่มเท่าตัว
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
นะครับเจอวิกฤตน้ำท่วมนะเราก็มีความคิดว่าจะได้หรือเปล่านะหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับ
ไม่น่าจะได้นะคะ
นะเสร็จแล้วคือไม่น่าจะได้ผมก็ ตอนนั้นคือ
<laughs> ดิฉันพูดล่วงหน้านี่คือทุกค่ายมันพับกันหมดค่ะโม
<laughs> นะครับแต่ว่าคือยอดใกล้เคียงมากนะครับได้ร้อยสิบล้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ร้อยสิบล้านก็ต่างกันไม่กี่ล้านค่ะ
สิบล้าน คือคือตอนที่น้ำท่วมเนี่ยคือเราไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะแต่เราก็มีการย้ายของโกดังต่างๆไปอยู่ที่พัทยานะครับแล้วก็พานักธุรกิจลุย
ค่ะ ไปทำงานที่พัทยา
ลุย ครับ
ยังไงก็คือที่น้ำท่วมก็ท่วมไปส่วนที่ไม่ท่วมเราก็ไปของเรา
ท่วมไป ครับพัทยาทางอีสานนะครับน้ำไม่ท่วมแล้วก็พานักธุรกิจทำแล้วก็ไปจัดงานที่โรงแรมที่พัทยานะครับเป็นเป็นเป็น
ค่ะ ค่ะ
center เลยนะครับเป็นออฟฟิศที่โรงแรม
คุณไปจัดงานได้อีกในในน้ำท่วมเนี่ยนะ
จัดได้คนเต็มนะครับหลักสูตรเราล้นคนล้นนะครับ
ค่ะ ที่ที่งานชื่ออะไรคะ
อ่า นะเป็นหลักสูตร เอ็น ดี เอส นะครับหลักสูตรอะไรต่างๆเราจัดที่โรงแรมเราจะมีการจองประจำเลยทุกเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
นะครับ
อืม ค่ะ ก็คือ
แทนบริษัทเลยตรงนั้น
ถึงแม้จะน้ำท่วมนะคุณสมมุติฐานไปพัทยา ธุรกิจก็เกิดได้
เกิดได้ครับ
แล้วก็คือจัดทุกเสาร์อาทิตย์เลย
ทุกเสาร์อาทิตย์
ภาคอีสานแล้วคะตอนนั้น
อีสานก็คือมีแม่ทีมวิ่งระหว่าง
ค่ะ
เส้นพัทยานะครับขึ้นไปทางอีสานอ่ะเขาก็วิ่งของเขาไปทางกับทางกบินขึ้นไปทางอีสานเขาวิ่งอย่างเส้นนี้พาทีมงานมาอบรมพัทยา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ดิฉันแปลกใจหลายคนพอถึงเจอภาวะน้ำท่วมทุกคนหยุดแต่คุณไม่หยุด
นะ ไม่หยุดครับเพราะเพราะว่า ผมว่าขายตรงมันดีหนึ่งอย่างนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเจอวิกฤตอะไรก็ตามนะมันก็สามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้
อือฮึ อืมอ๋อคำคำนี้ใช้ได้จริง
นะครับ ทำได้เพราะว่าคือ
ค่ะ
ตอนที่น้ำท่วมเนี่ยทุกคนก็กลัวว่าจะไม่มีอะไรกินกัน
อืมใช่
<laughs> กลัวจะลำบากนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าคนอย่าสู้นะ
ใช่
คนอย่าสู้นะ
อ๋อ ในทางกลับการวิกฤตก็คือโอกาสคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเจอภาวะน้ำท่วม เจอภาวะที่เกษตรกรไม่มีเงินเลย
ครับ
นี่คือปัญหาที่ทำให้เกิดโอกาสเกิดธุรกิจ
คนสู้ครับคนสู้แล้วคือมีพลัง
ค่ะอืมอืมอืม
นะครับทำงานทำยอดทำเงินได้
เหมือนเหมือนอาจารย์มองกลับ
ครับผมคิดอย่างนั้นคือเรายังสู้เลย
มองกลับด้าน ใช่ค่ะ
นักธุรกิจเราก็ต้องสู้เหมือนเรา
ค่ะ ห้าสี่ผ่านพ้นไปร้อยสิบล้านห้าห้าเป็นยังไงคะ
นะครับร้อยสิบล้านได้ ห้าห้านี่คือยอดนี่พุ่งมา
ดับเบิล
ดับเบิลเลยเป็นสามร้อยล้าน
ค่ะ สามร้อยล้านตอนนั้น โหน่าจะจัดงานกันวุ่นวายเลยแต่ละปี
นะครับ คือเรามีการเตรียมทีมปีห้าสี่เนี่ยคือทีมเวิร์กเราแข็งแรงมากนะครับคือวิกฤตเป็นโอกาสคือคนจะตื่นตัวที่จะที่ที่จะทำงานกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หลังจากคือน้ำท่วมเสร็จแล้วนะครับคนก็สู้แหลกเลยนะครับลุยแหลกเหมือนทหารแบบ
อ่าอดอยากมานานนะ
กระหายความสำเร็จ <laughs> อดอยากอดอยากกระหายความสำเร็จนะครับแล้วก็แบบลุยกันสุดๆนะครับแล้วก็
<laughs> ขออภัยนะคะ ค่ะ ค่ะ
ยอดทะลุสามร้อยล้านแล้วก็มีการจัดงานมอบเข็มให้กับตำแหน่งสูงของบริษัทด้วย
อืม นี่คือเป็นการจัดงานครั้งที่หนึ่ง
ทางที่หนึ่ง
มอบเข็มเกียรติยศ
มอบเข็มประกาศเกียรติคุณให้กับผู้สำเร็จตำแหน่งสูงสุดนะครับ
บลูไดมอนด์ไหมคะ
ตำแหน่งบลูไดมอนด์นะครับตำแหน่งสูงนะครับคนที่มีรายได้เดือนล้านแปดคุณพรันทรเชื้อศิรดีครับ
อ๋อค่ะ หนึ่งล้านแปด
ล้านแปดแสนต่อเดือน
อืม ต่อเดือนเนี่ยนะคะตอนนั้นมีนักขายเยอะไหมคะที่ประสบความสำเร็จ
ต่อเดือนนะ หลักแสนเยอะนะครับ
หลักแสนประมาณพอพอย้อนตัวเลขไปได้ไหมคะ
หลาย นะ คนสักสี่สิบคนได้ประมาณนี้
หลักแสนสี่สิบคนในภาวะที่พ้นจังหวะน้ำท่วมเนี่ยคุณยัง
นะครับแล้วก็คือ ครับ น้ำท่วมปีห้าสี่อ่าห้าห้าแล้วก็ห้าหกช่วงค่ำกึ่ง
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
นะ
วันนี้ก็คือ ห้าห้า มีผู้นำที่หลักแสนนะคะ ประมาณ สี่สิบเงินล้านก็ประมาณ
สี่สิบ อ่าหนึ่งคนหนึ่งท่านนะครับ
หนึ่งท่านนะคะแล้วก็พอปีห้าห้าหก
แล้วก็ปีปีห้าหกเนี่ยห้าหกนี่ยอดมาพันกับยี่สิบล้าน นะ
ข้ามพันล้าน
ข้ามพันหนึ่งพันยี่สิบล้านนะปีนี้นะครับเนี่ยที่ว่าล้านแปดคืออยู่ในช่วงปีนี้นะครับอ่าแล้วก็มีหลักล้าน
ค่ะ อือฮึ
สองท่านนะแล้วก็มีหลักแสนนะครับโอ้เยอะนะครับเป็นหลายร้อยเป็นหลักหลักหลายร้อยเลยทีเดียว
ค่ะ หลักแสนก็เป็นหลักหลายร้อย ระหว่างยุทธศาสตร์ปี ห้าห้า กับ ห้าหก คุณเติมยุทธศาสตร์อะไรลงไป เพราะว่าการก้าวกระโดดจาก สามร้อยสามสี่สิบสอง เกือบ สี่ เท่า
ผมว่ามัน มันพร้อมด้านบุคลากรนะ
อืมค่ะ
นะครับคือบุคลากรพร้อมแล้วก็ประกอบสินค้าเราพร้อมด้วย
อือฮึ
นะครับเรามีการขออย.ตั้งแต่ปีห้าสามนะครับสินค้าเริ่มผ่านอย.ที่ละรายการ
ค่ะ อืมอืมอืม
นะครับผ่านอย. จนปีห้าหกนะครับเป็นปีที่แบบสุกงอมสุดๆเลย
อืม
นะครับสินค้าพร้อมบุคลากรพร้อมนะครับแล้วก็ความรู้ความสามารถความตั้งใจมันพร้อมหมดคือ
ค่ะ
ห้า ดี เราครบมากเลยแล้วก็สื่อ วิทยุ
ค่ะ
ก็มีการโฆษณาสินค้าเราด้วย
เข้ามา อ๋อ ดิฉัน ดิฉันย้อนกลับวิทยุนิดนึงวิทยุดิฉันเห็นครูสลาคุณวุฒิ
ครับ
เห็นไผ่พงศธรนะคะ
อ๋อ
ก็พอดีมีการจัดงานกับ
ครับ
ร่วมกับสถานี ไอ เอ็น ที วี ตลาดวิเคราะห์
ครับ
อ่า
ครูสลานี่ก็ มีโอกาสนะครับได้เป็นเกียรติให้กับสินค้าเรานะครับเป็นพรีเซนเตอร์นะครับสินค้าสายตากับ
อืมเป็นพรีเซนเตอร์
สมองนะครับก็
อ๋อ ดีเบรม
ก็และครูสลาก็ถือโอกาสมาศึกษาธุรกิจกับเราด้วยนะครับแล้วก็มองเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดี
ค่ะ อืมค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วก็ได้ร่วมธุรกิจกับเรานะครับแล้วก็ตั้งชมรม ดี เจ ดี เจ D Network ขึ้นมา
อ๋อ
นะครับแล้วก็รวบรวมพวก ดี เจ หรือสถานีนะครับมาร่วมกันโฆษณาสินค้า
ปัจจุบันนี้กี่กี่กี่เท่าไหร่คะ
นะครับ
กี่สถานีหรือว่ากี่
สถานีแหละครับ สถานีนะครับที่เรามีการเช็คนะครับแล้วก็มีการสมัครร่วมโครงการกับเราเนี่ยครับพันกว่าสถานีนะฮะพันห้าพันห้าร้อยสถานีคือถึงสองพันนะประมาณเกือบเกือบสองพัน
ค่ะ หนึ่งพันกว่าสถานี โอ้โห โอ้ก็ถือว่าเยอะมาก
เยอะครับ
ค่ะ ช่วงที่เจอวิก
โฆษณาสินค้าเราดังนะโคลลาจินนี่คือทุกทุกที่รู้จักโคลลาจินนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ปัญหาอ่าหลังจากที่สถานีโดนปิด เราเจอปัญหาด้วยไหม
ครับ ปัญหาเจอครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
คือสถานีปิดโฆษณาไม่ได้นะครับก็คนที่ทำค้าขายสินค้าตัวนี้อยู่ก็มีการชะงักชะลอไปนะครับ
ค่ะ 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 ลำบาก ใช่ค่ะ
นะครับทีนี้คือยังดีนะที่เรามีการฝึกบุคลากรด้านการทำเครือข่าย
ให้ต่อเนื่อง
บุคคลหนึ่งต่อหนึ่งครับการใช้ดีที่บอกต่อนะครับยังสร้างฐาน
อ่าค่ะ อืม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 
กลุ่มนี้อยู่นะครับยอดขายเรายังส่งอยู่ได้
อืมค่ะก็วิกฤตกันทั้งหมดไหมสถานีก็เจอวิกฤตเหมือนกันเพราะว่า
นะครับ วิกฤตครับเหมือนกัน
โดนปิดสถานีค่ะทำอะไรไม่ได้เดือนครึ่ง ทางวิทยุตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามีกี่คลื่นที่เปิด
ครับ
ก็มีน้อยมากนะคะ
น้อยครับน้อย
ก็คือเกิดผลกระทบต่อธุรกิจขายตรงและทุกธุรกิจ ที่สร้างแบรนด์ผ่านตรงนี้
ครับ
วันนี้เราแก้เกมยังไงคะสองห้าห้าเจ็ดเนี่ย
คือหลังจากสถานีเปิดไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ร้านค้าก็ยังขายได้อยู่
อือฮึ
นะครับร้านค้าก็เอาสินค้าไปจำหน่าย
อื
นะครับอันนั้นคือส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าคือที่ทำให้เราแข็งแรงจริงๆนะครับก็คือการสร้าง
ม
network นะครับการสร้างเครือข่ายบุคคลนะ
เอาคำว่าเครือข่ายกลับกลับมาเขย่าขวดให้มันแน่นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ครับ แข็งแรงขึ้นนะครับมีผู้นำ
ค่ะ
แข็งผู้นำเราแข็งแรงนะครับองค์กรเราก็เติบโตนะครับยอดขายเราก็ยังทรงอยู่ได้นะครับมา
ค่ะ ค่ะ อืม ปีนี้ทรงหรือสุดคะยอด
นะครับ ก็ เราจะประคองให้มันอยู่ได้นะครับให้มันอยู่ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องยอดขายนะแต่ที่จริงแล้วคือเรากังวล
อืมค่ะ ตอนนี้ก็ทุกค่ายค่ะ มีปัญหายอดขาย
เรากังวลว่าคือไม่ตามเป้าเรามากกว่าเราตั้งเป้า สองพัน ล้านนะ
อืมค่ะ
เรากังวลว่าจะไม่ถึง สองพัน ล้านนะครับ
ก็
กังวลข้อนี้มากกว่า
ก็เป็นปกติเพราะว่าโดนวิกฤตกันทั้งหมดค่ะ
ครับ
วิกฤตเศรษฐกิจ
ครับ
วิกฤตธุรกิจ วิกฤต
ครับ
อ่า สถานีสื่อต่างๆ แล้วก็มาเจอวิกฤต อีกหลายวิกฤต <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ฉันก็พูดไม่หมดนะคะ
ครับ
นี่คือวิกฤตที่ทำให้ขายตรงถอยหลัง
นะครับคือคือเจอพร้อมกันเหมือนกันนะทุกค่ายครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ วันนี้นอกเหนือจากการปรับแผนไป อ่า เขย่าขวดผู้นำใหม่ที่ให้มีศักยภาพแล้วมีแผนรองรับอื่นอีกไหมคะ
ก็ตอนนี้เรามีการ เซตแผนตลาดเพิ่มขึ้นมาให้นะครับเรียกว่า
ค่ะ
Fast Start Bonus นะครับ
ค่ะ
ที่เราเรียกกันว่า Fast Start Income นะคือเป็นรายได้เร็วๆนะครับ
อืม อ๋อ ก็คือเพิ่มแผนการตลาดให้เร้าใจให้เขาทำงานง่ายขึ้น
นะ ครับคือให้นักธุรกิจนะครับไปสปอนเซอร์คนแล้วก็ทำให้มีรายได้
ค่ะ อืมค่ะ
นะ แนะนำสินค้ากับลูกค้าแล้วก็สร้างรายได้ให้เร็วขึ้นจ่ายรายวันนะ
อ๋อ นี่คือเป็นการช่วยเหลือสมาชิกในยามวิกฤตค่ะ
ครับนะ ครับคือขายสินค้าแล้วก็จ่ายคอมมิชชั่นรายวันให้
ค่ะ ขอข้ามไปต่างประเทศกัมพูชาคุณไปทำอะไรทำไมคนเยอะแยะมากมายค่ะ
ครับ กัมพูชาเนี่ยตอน กลางปีนะครับของปีห้าเจ็ดนะครับเรา
ค่ะ ค่ะ
เราคิดว่าเราต้องมีการขยายธุรกิจไปต่างประเทศนะครับแล้วก็ประเทศแรกเราไปที่กัมพูชานะครับนะเราก็มีการเตรียมทีมสองเดือนนะครับ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
จากนั้นก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
นะครับก็คนร่วมงานเยอะมากนะครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศกัมพูชานะครับที่มีผู้ร่วมประชุมนะครับเยอะที่สุดในบริษัทขายตรงที่เราที่ที่เคยเปิดมาที่เคยรู้จักที่ที่เห็นมา
ประมาณ ค่ะ ที่เคยเห็นมาใช่ใช่ค่ะ
สามพัน คนนะครับเราต้องจัดที่หอประชุม
ค่ะ
เขาเรียกว่าศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติของกัมพูชานะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นที่กัม
โรงแรมนี่คือผมจัดสองครั้งนะจัดครั้งแรกเนี่ยที่โรงแรมนะครับบรรจุได้พันกว่าคนคนมาพันห้าร้อยคนไม่พอคนล้นกลับบ้านก็มีนะฮะ
ค่ะ อืมไม่พอ อืม ค่ะ
แล้วก็พอจัดครั้งต่อมาอีกนะครับก็ สามพัน กว่าคนนะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นที่กัมพูชาคะ
กัมพูชาเรามีทีมเวิร์กของเราอยู่แล้ว
ค่ะ อือฮึ
นะครับคือสมัยที่อาจารย์สองท่านนี่นะครับก็
อือฮึ
ทำบริษัทเดิมนะครับก็มี downline อยู่กัมพูชาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อือฮึ
คือเรื่องเรื่องเนี่ยคืออาจารย์สองท่านเนี่ยไปบุกเบิกขายตรงนะครับตั้งแต่สมัยสิบกว่าปี
ค่ะ
ถือว่าอาจารย์สองท่านเนี่ยไปสอนคนขายตรงในกัมพูชานะครับเป็นอาจารย์นะ
อืม อือฮึ
เป็นอาจารย์ในขายตรงนะครับคือก่อนที่ดีเน็ตเวิร์กจะไปเปิดเนี่ยบริษัทอื่นเขาเปิดก่อนแล้วก็ลูกศิษย์ของอาจารย์นั่นแหละไปทำอยู่ที่นั่นก่อน
อืม อืม อ๋อ ก็คือมีมีคนไทยที่ไปอยู่ที่นั่นเป็นระดับอาจารย์
เนี่ยคืออาจารย์สองท่านอาจารย์พงศ์สนองอาจารย์อุทัยเนี่ย
แล้วก็ อ๋อ
เป็นเป็น upline
อ๋อดิฉันเข้าใจว่าอาจารย์ที่ที่โน่น
อาจารย์สองท่านเนี่ย
อ๋อค่ะ ค่ะ
คือไป สร้างขายตรงไปสอนคนขายตรงที่นั่นก่อน นะเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เขาก็ไปทำขายตรงค่ายอื่นแต่พออาจารย์สองท่านเนี่ยครับประกาศตัวว่าจะเปิดที่กัมพูชาแล้วก็ลูกศิษย์เก่าๆก็กลับมา
ค่ะ อ๋อ จงรักภักดีเยอะอ่า
ครับเพราะว่าเขาเชื่อในฝีมืออยู่แล้ว สองท่านนี่ทายา
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ขายตรงนี่ไม่ธรรมดา
ค่ะก็นะคะ ขายตรงเครดิตสำคัญที่สุดหลายคนบอกว่า เอ๊ะ ไม่สำคัญจริงๆสำคัญนะนะคะ
สำคัญนะ
เพราะถ้าเกิดเครดิตเสียนี่ขายตรงก็พับสนามเหมือนกัน
โอ้ ต้องมีเครดิตครับมีเครดิต
ค่ะ แต่มาสุดท้ายนอกเหนือ Fast Start Bonus ที่พูดมาแล้วยังมีโปรเจกต์อื่นอีกไหมคะ
นะครับโปรเจกต์อื่นนะฮะเราก็มีการ อ, ออกสินค้าใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการแบบ
ค่ะ
เรียกเสียงฮือฮาได้นะครับสินค้าตัวใหม่ๆ
อืม อืมค่ะ
นะตอนนี้คือเราจะมีการเน้นเรื่องการอบรมแล้วก็เน้นการทำ Fast Start Bonus นะครับมีการอบรม นะครับและที่เข้มแข็งขึ้นนะครับเซตทีมวิทยากรมากขึ้นนะครับคือคือทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
network แบบหนึ่งต่อหนึ่งให้ สมบูรณ์แบบ
ก็คือใช้รูปแบบ network หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าขยายไปไกล
ใช่ หนึ่งต่อหนึ่ง
เพื่อให้เพิ่มพลังในแผนของ Fast Start Bonus นี่คือยุทธศาสตร์สำคัญของ D Network วันนี้ค่ะ ภายใต้การบริหารของอาจารย์สาครใสกมลนะคะ ที่นำพา D Network สิ้นปีนี้จะทะลุเป้า สองพัน ล้านหรือเปล่าต้องติดตามกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ดิฉันแล้วก็คุณสาครขอลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ